เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว
เก็บ เออ
ครับผม
ว่า
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ตอนนี้ก็ ทำตัวไม่ถูก
อืม
บางครั้งไปฝากครรภ์ยังต้องฝากยังไงต้องอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนเราเรียนรู้กับน้องตลอดเวลา
เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ด้วยอะค่ะ
ดี
อืม
อืมใช่
แต่ก็เก็บเงียบมา ได้ตลอดเลยนะ
สามเดือนกะอาจ
เออ
ไม่ที่เก็บเงียบเพราะว่าแพ้ด้วย
จะได้
อ๋อ
เออ
ตอนนี้กี่พันละเท่าไหร่ละ
<laughs> แบบว่า 14 สัปดาห์ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เพิ่
ประมาณ3 เดือนนิด
งได้ตรวจนิปเขาเรียกว่าตรวจ
ๆอืมตรวจนิด
โครโมโซมสุดท้ายไป
อีกรอบหนึ่งค่ะ
มีอาการแพ้อะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อของคุณแพ้จริงๆแพ้น้อยนะคะก็แพ้อยู่ที่ประมาณแค่ประมาณ2 สัปดาห์ช่วงสัปดาห์ที่8ถึงสัปดาห์ที่10มีแค่แบบเวียนหัวแล้วก็เบื่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วก็ แบบเบื่อโซเชียลด้วย <laughs> จริงๆแล้วแบบมีเวียนหัวมันเวียนหัวอย่างเงี้ยค่ะอืม
ติด เล่นโทรศัพท์นิดนึงหูได้ยินแล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยไป
ไปแล้ว
แบบอืม
เล่นไกลๆอะไรเงี้ย
แบบอืมไม่รู้เบื่อไม่รู้เบื่อสามีเปล่า
น่า น่าจะติดอยู่น่าจะติดอยู่ น้องคนนี้น่าจะติดอยู่อ๋อ
เออตีต้องแบบต้องออกไปเหมือนเจอแดดเจอลมอย่างเงี้ยค่ะให้ปะทะหน้าอยู่แต่ในบ้านก็แบบแพ้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อะไร ครับ
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นแล้ว
อืม
ก็ตอนนี้ใช้ชีวิตปกติได้แล้วค่ะอืม
อืม บทบาทใหม่ของเรา ตอนนี้
เอาจริงๆโทรถาม
ทำเพื่อน
ตอนนี้ก็ถามเพื่อนถามไอซ์ถามเอมี่อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างโทรไปถามว่าเออเสื้อผ้ายังอยู่ไหม
เออ
เออ
ถ้าเสื้อผ้า
<laughs> สำคัญสุด
เออ
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็โทรไปถามว่าเป็นยังไงเราไม่รู้จริงๆอะไรเงี้
ก็คุยกัน
อืม
ยเหมือนอย่างที่บอกอะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นที่ได้ จะได้เห็นว่าเป็นพ่อผม
อืมจริงๆภาพของเราณตอนนี้คือก่อนอันนี้เคยมองว่าแบบ
อืม
จะสามารถเป็นคุณพ่ออะไรอย่างนี้ได้ไหมครับพี่กอล์ฟเอง
จริงๆก็ชอบเด็กมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋ออ๋อ
อืม
แต่ว่า
อืม
การที่จะเป็นพ่อคนเนี่ย มันยากมากอ่ะผมว่ามันโอ้โหมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเราต้องเป็นผู้นำเราต้องมีความแบบ
อืม อืม
คิดถึงลูกมากขึ้น
อืม
เออไอ้แบบนี้เราต้องการใช้เงินอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกโอ้โหใช้ชอบอะไรก็ซื้อเล่น ตอนนี้
คิดหนักแล้ว <laughs> อืม
เอาใช้อันนี้ก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยมี
เห็นว่าเพิ่งสายมูด้วย
ก็นิด
อะไรฮะ
สายมูด้วย
กว่าจะมา
อืมมูเออ
ข้าง GFC จะมีวั
เออ
ดปริวาสครับ
อ่
อืม
ก็
ไปไห
า
มีไปไหว
ว้ด้วยครับแล้วก็
ก็คือไปที่นั่นเลยใช่
้
หน้าที่นั่นเลยครับ
ไหม
อืม
แล้วก็ที่หน้าสุที่หน้าเจศาล
ศาลศาลพระภูมิ
ของ GFC ก็จะมีอะไรเงี้ยก็จะมีพิธีการอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออก็ขอแบบให้
ขอให้มันราบรื่นด้วยใช่ค่ะ
คลอดง่ายปลอดภัย สำเร็จราบรื่นปลอดภัยอะไรเงี้ย
สามคำ
อืม
อืม
อันนี้
สำเร็จราบรื่นปลอดภัย
<laughs> ใช
ใช่ใช่ใช่ลอ่งไปขอดู
จริงๆทั้งคู่อยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
จริงๆเรื่องเพศไม่ได้
ณตอน
strict ขนาดนั้นนะคะคืออย่างที่บอกว่าความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยของน้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
อยากได้ คนที่แข็งแรงที่สุดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดครับ
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าก็เมื่อกี้ก็อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นตัวอ่อนทองคำพอดีไม่แบบไม่มีโอกาสได้เลือก
อื
<laughs>
แล้ว
ม
อืม
เล็กมากแบบ
ใช่
จิ๋วมากครับตัวเล็กมากสำหรับโครโมโซมนะครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับตัวอ่อนที่ตัวเล็กมากอะไรเงี้ย
ตัวอ่อน ก็ลุ้นจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายแบบตอนที่ใส่เข้าไปว่าแบบเขาจะฮึบฮึบเกาะผนังมดลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเซลล์เขาเล็กอืม
อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เกาะมา14สัปดาห์ละ
14 สัปดาห์
<laughs> ก็พ้นระยะปลอดภัยแล้วค่ะ
ต้องดูแลอะไร
อืม
วิธีการดูแล
เป็นพิเศษไหมคะคุณแม่
การจริงๆเรื่องของการดูแลตัวเองสุขภาพใช่ไหมคะก็ คือไม่ได้แบบไปซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่อยากให้ ร่างกายเรามันเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติคือปกติอ่ะคุณกับพี่ก๊อฟนี่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ครับ
อืมก็ ตอนเนี้ยการออกกำลังกายก็พยายามที่จะคีปไว้เหมือนเดิมเพราะว่า กลายเป็นว่าถ้าเกิดไม่ออกกำลังกายเราก็เครียดอีกเงี้ยค่ะก็คือเหมือนพยายาม balance ตัวเอง balance อารมณ์ตัวเองด้วยเพราะว่ารู้ว่ามันจะส่งผลกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่
ครับ แล้วแบบย้อนกลับไปก่อนอันนี้เราคุยกันนานไหมครับว่ากว่าจะมาตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอวิธีด้วยการทำ
จริง
จริงๆจริงๆไม่ได้คิดอะไรเยอะครับคือผมไปเจอ ไอ้ละครเรื่องเดียวกับสายป่าน
อืม
อ่าครับ
คุยกันก็ถามป่านไม่มีลูกเหรอแต่งงานมานานแล้วเนี่ย
ครับ
ป่านบอกเนี่ยไปฝากไข่มาแล้ว อ้าวเหรอ